สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนค่ะ เทสลาร่วงลงอีกเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกี่ยวกับจรวดระเบิดกลางอากาศ เพราะคนละบริษัทกัน แต่เนื่องจากคุณอีลอน มัสก์ยังเดินหน้าทำ Price War แย่งส่วนแบ่งตลาด อี วี ต่อไป หลังหั่นราคารถเทสลามาแล้วหลายครั้ง ซ้ำเติมข่าวลบงบ คิว หนึ่ง ซึ่งรายงานเมื่อคืนก่อน ส่วนคุณเคที่ไม่ยั่นค่ะ ปรับเป้าราคาหุ้นเทสลาแบบสวนกระแส มองโอกาสโตก้าวกระโดดจากตลาดโรโบแท็กซี่ โดยให้ Price Target ปี สองพันยี่สิบเจ็ด สูงถึง สองพัน เหรียญ หรือเกิน สิบสอง เท่าของราคาปิดเมื่อวาน บรรยากาศตลาด หุ้นโลก โภคภัณฑ์ คริปโต ยังคงอึมครึม นับตั้งแต่ประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ คุณจิมบูลลี่ตลาด ย้ำว่าอยากขึ้นดอกเบี้ยไปถึง ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แม้เมฆหมอกคลืบคลานเข้ามาบ่งชี้ปัญหาทั้งเศรษฐกิจและภาคการเงิน ราคาสินทรัพย์ต่างๆ จึงสะท้อนความกังวลผสมผสานทั้ง Recession และนโยบายเฟด เมื่อคืนนี้ผู้ว่าการคนสำคัญอย่างคุณคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ ที่เราอยากฟังเพื่อถอดรหัสความคิดของเฟด ก็พูดหัวข้อเกี่ยวกับคริปโตออกแนว Innovation โดยไม่ได้ปริปากสักนิดเรื่องทิศทางดอกเบี้ย ส่วน Fed Watch ทู ค่ะ สะท้อนความน่าจะเป็นที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยต่อไปในเดือนมิถุนายน มีโอกาสน้อยลง เหลือ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะรายงาน ลดลงจากราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันก่อน วันนี้ค่ะ นอกจากตัวเดิมๆ ซึ่งเดินหน้าเติมอย่างต่อเนื่องแล้ว เราอยากโฟกัส เค ที เวียดนามมากขึ้น เพราะตลาดเวียดนามและค่าเงินดองดูมีเสถียรภาพดีทีเดียว ปัจจัยบวกเพิ่มเติมสัปดาห์นี้ก็พอมีค่ะ เช่น ไม่กี่วันก่อน รัฐบาลเห็นชอบในหลักการให้ลด แวต จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ แม้ผลกระทบอาจไม่เปรี้ยงปร้าง แต่ยืนยันแนวทางนโยบายกระตุ้นการเติบโตอย่างชัดเจนและต่อเนื่องค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ จุด ลบ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบ ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยดัชนีปรับตัวลงต่อจากแรงขายหุ้นขนาดใหญ่ออกมากดดัน ทำให้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงมากกว่าตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาคเอเชีย ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสี่บาทสามสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทมีแนวโน้มอ่อนค่าเช่นเดียวกับสกุลเงินในภูมิภาคเมื่อเทียบกับสกุลเงินดอลลาร์ยูโร เนื่องจากตลาดมองว่าฝั่งยุโรปอังกฤษและสหรัฐเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูง กดดันให้คาดการณ์ว่าธนาคารกลางทั้งสามแห่งจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ ส่วนในฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกค่ะ เนื่องจากนักลงทุนคาดว่านักท่องเที่ยวจะมีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้น หลังรัฐบาลเปิดเผยข้อมูลยอดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในเดือนมีนาคมที่แข็งแกร่ง ซึ่งข่าวดังกล่าวส่งผลให้หุ้นค้าปลีกและหุ้นการท่องเที่ยวปรับตัวขึ้น นิกิปิดไปที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย ห้าสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจจีน หลังจากทางการจีนเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่ไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสามร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์สาม จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสค่ะ เนื่องจากรายงานผลประกอบการที่น่าผิดหวังของบริษัทเอกชนยังคงเป็นปัจจัยฉุดตลาด ขณะที่นักลงทุนจับตาการแสดงความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดก่อนการประชุมนโยบายการเงินในเดือนหน้า ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบหกจุดหกสอง จุด ลบ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า จุด ลบ ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าสิบเก้าจุดห้าหก จุด ลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพฤหัสค่ะ และเป็นวันที่สองติดต่อกัน โดยถูกกดดันจากการเปิดเผยผลประกอบการที่น่าผิดหวังของบริษัทจดทะเบียน และหุ้นในกลุ่มรถยนต์ร่วงลง หลังบริษัทเทสลาเปิดเผยผลประกอบการที่อ่อนแอ ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าจุดเก้าเจ็ด จุด ลบ ศูนย์จุดหกสองเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันเก้าร้อยสองจุดหกหนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่อ่อนแอ ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด ทางฝั่งของสัญญาณน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงติดต่อกันเป็นวันที่สองค่ะ ลบไป สองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบเจ็ดดอลลาร์ยี่สิบเก้าเซนต์ต่อบาร์เรล โดยตลาดถูกกดดันจากความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความต้องการใช้น้ำมัน รวมทั้งสต็อกน้ำมันเบนซินของสหรัฐที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นในสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป สองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ แปดสิบเอ็ดดอลลาร์สิบเซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันพฤหัสค่ะ โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ และการที่นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอย สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนมิถุนายน บวก ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันสิบเก้าดอลลาร์สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ